สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ไว้ฉัตรมงกตศรีวัฒนสารอาสานำชมพิพิธภัณฑ์ 10 แห่งในกทมนะคะ โครงการประวัติศาสตร์จันทร์เกษมเยี่ยมยนต์พิพิธภัณฑ์ 10 แห่งในกทมนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ในส่วนของพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยค่ะจะเป็นเรื่องราวพระราชประวัติพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และก็สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีด้วยค่ะ พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยค่ะเป็นพระราชโอรสองค์น้อยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถนะคะ ในภาพนี้ค่ะก็จะมีพระเชษฐาร่วมพระมารดาเดียวกัน แต่ว่าไม่มีรัชกาลที่ 6 เพราะว่าไปเรียนที่อังกฤษแล้ว พระองค์แรกก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถสมเด็จเจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธแล้วก็สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาทุตริลกแล้วก็พระองค์ท่านก็คือสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกสติเดชค่ะมีพระนามลำลองว่าทูลกระหม่อมเอียดน้อยหรือว่าทูลกระหม่อมฟ้าน้อยนะคะเนื่องจากพระองค์ท่านเนี่ยเป็นพระราชโอรสองค์เล็กนะคะองค์เล็กของรัชกาลที่ 5 เลยก็คือองค์ที่ 76 พระองค์ท่านเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะได้ขึ้นครองราชย์มาก่อนเพราะว่าเป็นโอรสองค์เล็กสุดนะคะแต่ว่าโชคชะตาทำให้พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ที่พระราชทานรัฐธรรมนูญให้กับปวงชนชาวไทยในเวลาต่อมานะคะ ค่ะสำหรับพระบรมฉายาลักษณ์ภาพนี้ค่ะเป็นภาพในตอนพระราชพิธีโสกันนะคะโสกันก็คือการโกนจุกค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกของเจ้านายหรือคนธรรมดาเนี่ยต้องเข้าสู่พิธีการโกนจุกนะคะถ้าเป็นราชาศัพท์ก็เรียกว่าโสกันนะคะในภาพนี้พระองค์ท่านพระชนมายุได้ 12 พรรษาค่ะหลังจากเข้าพิธีโสกันแล้วเนี่ยก็จะไปศึกษาต่อยังต่างประเทศ พระราชประวัติในส่วนนี้ค่ะก็คือทรงสำเร็จการศึกษาที่วิทยาลัยอีตันนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมที่มีชื่อเสียงของอังกฤษเลยนะคะหลังจากที่จบการศึกษาจากอีตันแล้วเนี่ยท่านก็ศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยเมืองวูลิชค่ะ พระราชพิธีอภิเษกสมรสนะคะเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2461 นะคะ เมื่อทรงลาสิกขาบทแล้วเนี่ยท่านก็กราบบังคมทูลกับรัชกาลที่ 6 ว่าท่านมีพระราชฤทัยผูกพันกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีในราชสกุลสวัสดิวัฒน์ใคร่ขอจะพระราชทานพระบรมราชานุญาตที่จะอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีนะคะ อันนี้นอกจากจะมีเรื่องของทะเบียนแต่งงานเป็นคู่แรกในสยามแล้วเนี่ยก็ยังมีของชำร่วยครั้งแรกด้วยนะคะของชำร่วยครั้งแรกทราบไหมคะก็คือว่าเป็นแหวนทองคำลงยาประดับเพชรค่ะก็คือแจกเฉพาะแขกที่มีลายพระนามตามทะเบียนแต่งงานนี้เท่านั้นนะคะไม่ได้แจกทุกคนนะคะ สำหรับภาพนี้นะคะเป็นภาพตอนที่พระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะพบว่าพระองค์ท่านฉลองพระองค์เต็มยศนะคะใส่ชุดครุยแล้วก็มี สวมพระมหาพิชัยมงกุฎทำด้วยทองคำลงยาประดับเพชรนะคะพระมหาพิชัยมงกุฎเนี่ยเป็นเครื่องหมายของความเป็นพระมหากษัตริย์แล้วก็มีเรื่องของเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์5อย่างด้วยกันนะคะเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์5อย่างเนี่ยประกอบไปด้วย นอกจากพระมหาพิชัยมงกุฎแล้วก็มีพระแสงขรรค์ชัยศรีพัดวารวิชนีกับพระแส้จามรีทานพระกร แล้วก็ฉลองพระบาทเชิงงอนนะคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระมหากษัตริย์เลย สำหรับนิทรรศการห้องนี้ค่ะจัดแสดงเกี่ยวกับ พระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญวันที่ 10 ธันวาคม 2475 นะคะถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรกของสยามหรือว่าปวงชนชาวไทยเลยนะคะก็คือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับถาวรที่ทรงพระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยค่ะ สำหรับห้องนี้จัดแสดงเกี่ยวกับห้องทรงพระอักษรของรัชกาลที่ 7 ก็หมายถึงว่าห้องอ่านหนังสือนะคะก็คือนี้เป็นโต๊ะไม้สักของพระองค์ท่านเลยทั้งพร้อมเก้าอี้นะคะแล้วก็หนังสือส่วนพระองค์ในตู้ทั้งสองตู้เนี่ยค่ะจะเป็นหนังสือส่วนพระองค์นะคะคือถ้าเลือกได้เนี่ยพระองค์ไม่ได้อยากจะเป็นพระมหากษัตริย์เลยพระองค์ท่านเนี่ยอยากจะเป็นนักวิชาการหรือว่าอยากจะเป็นนักอ่านมากกว่าเพราะว่าท่านโปรดการอ่านหนังสือมากแล้วก็รวมทั้งการอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็หนังสือที่มาจากต่างประเทศพระองค์สามารถทรงได้ถึง5ภาษาด้วยกันนะคะก็นอกจากภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาอิตาเลียนเลย สำหรับตรงนี้เป็นวัตถุชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งก็คือซอสามสายนะคะซอสามสายทำด้วยงาช้างเป็นรูปมังกรเห็นไหมคะแล้วตรงท้องซอจะเขียนว่าวังสุโขทัยก็เป็นซอส่วนพระองค์นะคะซอสามสายนี่ก็ใช้เวลาบรรเลงจะต้องเหมือนกับว่าใช้ตรงแหลมๆเนี่ยปักไปที่พื้นแล้วก็สีซอแบบนี้นะคะแล้วก็พระองค์ท่านเนี่ยยังสนพระทัยเรื่องของดนตรีไทยด้วยแล้วก็ได้อุปการะครูเพลงดนตรีไทยที่สำคัญอย่างเช่นครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะครูไพเราะเสียงซอและท่านก็ได้เรียนรู้เพลงจาก ครูเหล่านั้นสามารถ ทรงพระราชนิพนธ์เพลงไทยไว้ได้3เพลงด้วยกันนะคะประกอบด้วยเพลงราตรีประดับดาวเขมรอองค์และก็คลื่นกระทบฝั่ง สำหรับนิทรรศการตรงส่วนนี้ค่ะจะเป็น จดหมายสละสมบัติหรือพระราชเลขาสละสมบัติของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่2มีนาคม 2477 นะคะ คือก่อนหน้าที่จะทรงสละสมบัติเนี่ยก็มีข้อขัดแย้งกันและพระองค์ท่านก็เลือกที่จะใช้สันติวิธีเพื่อยุติข้อขัดแย้งนะคะก็คือยอมปลีกพระองค์จากการเมืองทั้งหลายและก็สละสมบัติให้ประเทศสยามเนี่ยสามารถเดินหน้าได้ต่อไปค่ะ นิทรรศการส่วนนี้ค่ะเราใช้ชื่อว่าจากนิราศสู่นิรันดร์นะคะก็คือเป็นการ แสดงให้เห็นถึงงานพระบรมศพอย่างเรียบง่ายของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเสียสละของปวงชนชาวไทยค่ะคือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงประชวรสิ้นพระชนม์ด้วยพระหทัยวายนะคะด้วยพระชนมายุแค่เพียง 48 พรรษาเท่านั้นตอนนั้นยังไม่มีวัดไทยในอังกฤษนะคะก็มีการจัดพิธีอย่างเรียบง่ายนำพระบรมศพบรรจุลงในหีบกดสวิตช์เข้าสู่เตาเผาเท่านั้นนะคะไม่มีการบรรเลงประโคมย่ำยามใดๆทั้งสิ้นแล้วก็หลังจากที่เก็บพระบรมศพไว้ได้3วันก็จัดการพิธีศพอย่างเรียบง่ายที่สุด ในส่วนนี้ค่ะก็คืออาคารลำไพพรรณีนะคะจะเป็นเรื่องราวพัฒนาการประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะคะเดี๋ยวตามขึ้นมาดูในชั้นที่2กันเลยนะคะ เนื่องจากอาคารหลังนี้ค่ะจะมีจัดแสดงทั้งหมด3ชั้นนะคะก็คือว่าชั้นที่2นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่เป็นนิทรรศการการเมืองการปกครองของไทยชั้นที่3จะเป็นนิทรรศการรากฐานประชาธิปไตยไทยค่ะในส่วนในวันนี้นะคะเราจะขอแนะนำโซนชั้นที่2นะคะคือนิทรรศการการเมืองการปกครองของไทย ค่ะในส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นนิทรรศการ พัฒนาการการเมืองการปกครองของไทย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเลยนะคะในศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยเนี่ยเราก็ออกแบบให้ คนที่เข้าชมสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะเราเรียกว่าศูนย์การเรียนรู้เนี่ย ทุกคนที่เข้ามาชมเนี่ยก็สามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองได้นะคะอย่างเช่นเราจะมีสื่อทันสมัยหลายๆด้านนะคะอย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นการจำลอง อันนี้เป็นการจำลองตอนที่เราเปิดประเทศติดต่อกับตะวันตกนะคะก็จะมีการจำลองสำเภานะคะที่เราเรียกว่าลมการค้าเสรีหมายความว่าหลังจากที่เราติดต่อกับตะวันตกสมัยรัชกาลที่ 4 ที่ทำสัญญาบอลริงกับเซอร์จอห์นบอลริงเนี่ยก็ทำให้เราต้องเปลี่ยน ระบบทั้ง การเมืองเศรษฐกิจสังคมของไทยเลยอย่างเช่นทางด้านเศรษฐกิจก็คือจากการที่เราเพาะปลูกข้าวเพื่อการยังชีพแล้วก็กลายเป็นเพาะปลูกเพื่อการส่งออกนะคะหรือว่าเรื่องของ สนธิสัญญาบอลริงเนี่ยก็บังคับให้เราเนี่ยต้องเสียภาษีร้อยชักสาม มีการปฏิรูปการศึกษาปฏิรูปเศรษฐกิจปฏิรูประบบเรียกว่ามูลนายจากไพร่สู่พลเมืองนะคะนี่ก็คือเป็นการยกเลิกระบบไพร่ทาสนะคะเป็น เกือบ30 กว่าปีเลยนะคะที่สามารถปลดปล่อยทาสและไม่มีการซื้อขายทาสอีกต่อไปแล้วก็มีการปฏิรูปการศึกษาก็คือให้คนไทยเราสามารถอ่านออกเขียนได้มีโรงเรียนสำหรับ คนสามัญชนนะคะเพื่อจะเตรียมคนเพื่อจะเข้าสู่ระบบราชการนะคะในการปฏิรูปราชการเนี่ยก็มีการ เรียกว่า จากเวียงวังคังนานี่ก็เป็น กระทรวง 12 กระทรวงขึ้นมาดังนั้นก็ต้องมีการสร้างพลเมืองเพื่อเข้าสู่ระบบราชการนะคะ สำหรับศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยของเรานะคะก็คือจะเป็นส่วนต่อขยายจากหลังจากที่เปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 ในสมัยรัชกาลที่ 7 นะคะเพื่อให้คนที่เข้าชมเนี่ยสามารถรับรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองไทยได้อย่าง ถึงปัจจุบันเราก็เลยมีการจัดศูนย์การเรียนรู้นี้ขึ้นนะคะสามารถเข้าชมได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้ง2ด้านเลยนะคะทั้งตึกอาคารอนุรักษ์และก็อาคารด้านหลังนี้นะคะ สามารถเข้าชมได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์ที่เราปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นทุกวันนะคะแล้วก็ ในส่วนนี้เราต้องการให้ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่จะ เข้ามาสัมผัสหรือว่าอันนี้จะเป็นของจำลองทั้งหมดไม่ได้เป็นของจริงแบบตึกหน้านะคะดังนั้นอันนี้ก็จะสามารถมีสื่อทันสมัยต่างๆสามารถกดได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้เลยนะคะสำหรับในศูนย์การเรียนรู้นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะที่ไว้พาชมพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ถึงเวลาจบลงแล้วนะคะเราได้ชมถึง2ตึกด้วยกันนะคะก็คืออาคารอนุรักษ์เชิงสะพานผ่านฟ้าซึ่งเป็นเรื่องราวพระราชประวัติพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่7แล้วก็ตึกด้านหลังก็คือศูนย์การเรียนรู้ประชาธิปไตยในวันนี้ก็คิดว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้แล้วก็ความบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องของการชมพิพิธภัณฑ์ในวันนี้ค่ะและคลิปหน้าพบกันครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ